แต่เสนอราคามันถอด
คันนี้ก็เป็น mini Cooper นะครับ เข้ามา service น้ำมันเกียร์
นะฮะอันนี้ค่าเดินเบาเลยขึ้น อ่านี่ห้าสูบ
น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องครับ
เซนเซอร์เกียร์
อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้น่าจะหลายรายการนะครับ มีไฟเกียร์โชว์ ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องโชว์
ไฟเกียร์โชว์เกิดจากอะไรเฮียต้าสันนิษฐานคร่าวๆ
อ่า คร่าวๆเลยรุ่นนี้เจอบ่อยก็คือเซนเซอร์ speed ที่ตรงเกียร์ครับ มันจะเป็นปลอก
อืม
ปลอกหุ้มสายไฟทีหนึ่งแล้วสายไฟข้างในมันกรอบแตก
ครับ
มันช็อตเข้าหากันนะ
อะไรโชว์อีกเมื่อกี้
ไฟแรงดันน้ำมันเครื่องครับ
แรงดันน้ำมันเครื่องเกิดจากอะไรเฮียต้า
อ่า เอาอาการประจำรุ่นเลยคือรุ่นนี้คือสวิตช์เสีย
สวิตช์เสีย
ใช่สวิตช์แรงดันมันรั่ว
สวิตช์สวิตช์อะไรครับ
สวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องครับ
สวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องมันเสีย มันทำให้ไฟโชว์ จริงๆ ถ้าไม่เปลี่ยนได้ไหม
ไม่
แรงดันมันตกไหม
แรงดันมันไม่ตกครับแต่ว่ามันรั่ว
อ๋อ
มันรั่วยังไงก็ต้องเปลี่ยน
อืมอืมถ้า
มันรั่วตรงสวิตช์เลย
ถ้าแรงดันน้ำมันเครื่องมันตกเกิดอะไรขึ้นเฮียต้า
ก็ไอ้พวกชิ้นส่วนมันจะไม่ขึ้นมาข้างบนนะครับเหมือนปั๊มมันตันอะ
อ๋อ ครับครับครับ
ไอ้พวกบนฝาวาล์วที่มันต้องต้องใช้แรงดันดันขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเลี้ยงเท่าไหร่
อืม อืม นี่อาการนี้ก็
สันนิษฐานก่อนคร่าวๆก่อน
สันนิษฐานคร่าวๆก่อนใช่ไหมครับ
ใช่แต่ต้องเช็คละเอียดที
อันนี้ถ้างั้นผมถามทั่วๆไปเลย
ครับผม
แรงดันน้ำมันเครื่องอย่างรถพวกญี่ปุ่นอย่างอะไรพวกเนี้ยมีสิทธิ์ตกไหมอย่างรีโว่อย่างเงี้ย
อ่ามีสิทธิ์ตกไหมมีสิทธิ์ตกครับ อาจจะด้วยเรื่องหนึ่งที่ที่เจอเจอมาคันเดียวนะกรองน้ำมันเครื่องมันไม่รู้ว่าไม่ได้คุณภาพหรือว่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม
ไฟน้ำมันเครื่องโชว์
กองน้ำมันเครื่อง อ่าโอเค
กองกองน้ำมันเครื่องเลยครับใช่
เฮ้ย แปลกเฮียต้าผม ผมไปที่โชว์รูมศูนย์แห่งหนึ่งไม่ผมไม่พูดยี่ห้อนะ เขาบอกว่าน้ำมันเครื่องของเขา <laughs> เปลี่ยนที่กี่สองหมื่นโลเปลี่ยน แต่กองไม่เปลี่ยนเว้ยเฮ้ย เดี๋ยว เอ่อ จริงๆ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกครั้งก็ต้องเปลี่ยนกอง
ใช่ครับต้องเป็นกอง
เอ่อมีมีไหมกระโดดหมื่นหนึ่งไม่เปลี่ยน เปลี่ยนที่สองหมื่น
เห็นบางศูนย์นะมีอยู่อะครับ
เออผมผมไปดูผังบางศูนย์หมื่นโลไม่เปลี่ยนเปลี่ยนสองหมื่นโล
ใช่ อันนั้นก็งงเหมือนกัน
จริงๆ อ่าอ่าจริงๆก็เปลี่ยนบ่อยๆก็ไม่แพง
เพราะว่ากองน้ำ ไม่แพงครับใช่ดีกว่า
ครับอืมอืม อันนี้ mini Cooper นี่ส่วนใหญ่ ทำอะไรบ้างครับ อาการส่วนใหญ่มีอะไรบ้าง
อาการส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก พวกสายไฟเซ็นเซอร์อะไรพวกนี้ครับเพราะว่าอายุมันเยอะเนาะ
อืม ครับ
แล้วก็พวกระบบหม้อน้ำครับระบบความร้อนถ้าพวกนี้จบส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรละเพราะว่าอันนี้มันเป็น มันเป็นรุ่นแรกๆและเทคโนโลยีมันไม่ได้ใส่เข้ามาเยอะครับ
หม้อน้ำความร้อนอะไรอะไรคือหม้อน้ำความร้อน
ดูแลง่าย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เอาส่วนใหญ่จะหม้อน้ำเนี่ยครับมันจะเริ่มเสื่อมแล้ว
อืม
เริ่มเสื่อมแล้วผม
นี่กี่ปีคันนี้ฮะ
อันนี้ปีประมาณสองพันปีสองสองสองพันห้าครับ
อ่า
สองพันห้าก็สิบสิบกว่า
สองพันห้าก็ สองพันห้านี่เกือบสองศูนย์ศูนย์ห้าเหรอ
ใช่สองพันห้า
อุ้ยเกือบยี่สิบแล้วนะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าเกือบ
เนี่ยแล้วก็พวกข้อต่อน้ำนะครับมันเป็นพลาสติกหมดเลยครับบกมันเลยพวกนี้ก็จริงๆได้ถึงเวลาก็ต้องโละหมดอะครับ
ครับ
เนี่ยมันเป็นพลาสติกหมด
อ่าพูดได้ง่ายเรื่องความร้อนก็เกี่ยวกับหนึ่งแผงหม้อน้ำ
ใช่ครับ
สายอ่อนต่างๆนะครับอืม
ใช่แต่ต่างๆแล้วก็วาล์วน้ำพวกเนี้ยส่วนใหญ่ถ้ารถมือสองมาส่วนใหญ่ผมก็แนะนำลูกค้าคือทีเดียวจบก็คือ
อ่า
โละทิ้งทั้งชุดเลยครับ
ครับ
ไม่ต้องมารื้อเข้ารื้อออกเพราะว่ามันรื้อค่อนข้างยากหน่อยครับมันพื้นที่มันแคบ
อ่างั้นถามเฮียต้าอีกต่อเลย mini เนี่ยซื้อมือสองมาจุกจิกไหม
จุกจิกไหมถ้าเจ้าของแรกดูแลดีไม่ค่อยจุกจิกเท่าไหร่ครับ
ครับ
แต่ถ้าเจอแบบเขา ไม่ได้แบบตั้งใจที่จะทำใช้อะครับกะจะทำขายไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับ
คือมันโดนไปเยอะเนาะมันก็จะจุกจิกจุกจิกนี่หมายถึงเรื่องพวก เครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับจะมีส่วนค่อนข้างเยอะแต่ไอ้รุ่นเนี้ยผมว่าไม่ค่อยเท่าไหร่
ครับ
แต่ไอ้รุ่นนู้นเนี่ยเยอะไอ้ไอ้ gen อันนี้เขาเรียกว่า gen ที่สองเนาะ mini อาร์ ห้าหกพวกเนี้ย
อันนี้ประมาณปีไหนครับ
จะค่อนข้างเยอะ
รุ่นรุ่นนี้
อันนี้จะเริ่มต้นปีมาสองพันเจ็ดครับ
ครับ
เจ็ดถึงประมาณสองพันสิบกว่าใช่ครับ
ก็เจนใหม่กว่า กับจุกจิกกว่า
จุกจิกกว่าเพราะว่ามันใส่เทคโนโลยีเข้ามาเยอะก็คือพวกปั๊มแรงดันสูงพวกเนี้ยครับหัวฉีดฉีดตรงอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ <laughs> เป็นทุกคันเลยฮะน้ำมันเครื่องหาย
ครับ
น้ำมันเครื่องหายเนี่ยน่าจะมาจากตั้งแต่
ความร้อน
แรกๆแล้วแหละตั้งแต่มี บี เอส ไอ เอฟ เอส ไอ อะไรของเขาเนี่ยเขาให้ระยะเวลามันนานไปหน่อยอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ
คืออะไรนานนานไปหน่อย
ระยะการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะผมจำไม่ได้ว่าหมื่นห้าหรือว่าเท่าไหร่เนี่ยกิโลอะครับ
น้ำมันเครื่องนี้ส่วนตัวเราเราคุยคุยกันเบื้องต้นก็คือหมื่นห้าก็จริง เมืองนอกสองหมื่นเอาจริงก็คือหมื่นเดียวก็พอละ
ใช่แต่ว่ารถพวกเนี้ยบางทีมันใช้น้อยใช่ไหมครับบางคนวิ่ง
ครับ
สองหมื่นโลอย่างเงี้ยสองปีอย่างเงี้ยยังไม่ได้เปลี่ยนเลยอ่ามันก็
อ๋อพูดง่ายๆลากลากเวลา
ใช่ลากเวลาแล้วก็
ลากเวลานะครับ
ไอ้น้ำมันเครื่องมันก็หมดสภาพไปแล้วอะครับ
อ่าหมดสภาพเพราะโดนอากงอากาศความชงความชื้น
ใช่ครับ
นะครับมา
มันก็จะจุกจิกค่อนข้างเยอะรุ่นนี้แล้วก็กรองเบนซินปัญหาหลักๆเลยคือกรองเบนซินเขาไม่ค่อยเปลี่ยนกัน
ไหนๆก็คุยเรื่องรถยุโรปเฮียต้าแล้วรถยุโรปเนี่ยเฮียต้า
ครับ
มีแต่คนกลัวพูดตรงๆซื้อรถยุโรปมีแต่คนกลัวว่าโอ้โหเฮ้ยมันจุกจิกนะมันจุกจิกในฐานะที่เฮียต้าเล่นรถยุโรปเนี่ยเฮียต้าตอบเลย
นะฮะ
มันมันจุกจิกไหมบกเองก็เริ่มเข้ามาหาเล่นรถยุโรปแล้ว
สำหรับผมอะผมว่ามันก็เหมือนรถปกติทั่วไป
อืม
นะครับแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะอาจจะใช่คือหนึ่งอะไรหายากอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างจะน้อยเนาะ
ครับ
แต่ถ้าสมัยนี้แล้วผมว่ามันก็เหมือนรถญี่ปุ่นทั่วไปคันหนึ่งอะครับ
ครับ
ก็คืออะไรหาง่ายหาคือหาง่ายอะครับแล้วก็ทุกอย่างก็เปลี่ยนตามระยะเหมือนปกติแล้วก็จะใช้ยาวๆอย่างคันที่ผมใช้มานานๆเนาะก็ประมาณแปดเก้าปีอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ซ่อมใหญ่อะไรนะครับ
ครับ ครับ
ก็แค่หนึ่งจะมีแต่งแล้วก็เปลี่ยนอย่างที่เราอยากเปลี่ยน ถ้าเรามีตัววัดใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนได้อย่างไดชาร์จเงี้ยผมเห็นมันเริ่มลงแล้วผมก็ไม่ได้รอพังนะเปลี่ยนทิ้งเลย
อ๋อถ้ามันน็อกขึ้นมาไดชาร์จเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ถ้ากลางทางถ้ามันไดชาร์จหมดแบตหมดรถเราก็ไปไม่ได้ครับต้องสไลด์อย่างเดียว
อืมส่งผลต่ออุปกรณ์อื่นไหมของเครื่อง
ส่งครับพวกกล่องอุปกรณ์ถ้าเป็นยิ่งตระกูล อี เก้าสิบ อะไรแบบนี้เนาะถ้าแบตเตอรี่อ่อนนะครับกล่องที่จะเสียคือกล่องแคสนะครับกล่องกุญแจอะไรพวกเนี้ยมันจะกระชากพอมันกระชากเสร็จปุ๊บเนี่ย ไอตัวกล่องอ่ะมันจะเสียไปเลย
โอ้ไออย่างนี้ของบกถ้าเป็นสายจอดนี่ก็ต้องดูแลวัดโวลต์บ่อยๆ
ใช่ครับใช่ครับ
อย่าให้มันต่ำ
จะให้มันต่ำใช่ครับ
นะครับเพราะถ้าต่ำถ้าต่ำแล้วเราไม่สตาร์ทเป็นไรไหม
ยังครับ
อ่า
เราต้องชาร์จก่อน
เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คเช็คถ้าสายจอดนะต้องเช็คนะครับเพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่ารถยุโรปถ้าดูแลดีๆก็ก็
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ปัญหาไม่ต้องกลัว
ใช่ไม่ต้องกลัวครับ
นะเอ๊ะถ้าผมถามว่ารถยุโรปนี่ปัญหาทั้งหมดต้นตอเลยเกี่ยวกับความร้อนไหม
ความร้อนมีส่วนครับเพราะว่ารถยุโรปส่วนใหญ่อุณหภูมิน้ำมันจะร้อยหมดครับ
รถ อืมทำไมเขาเอามาเป็นร้อยหมดเลย
ร้อยบวกอันเนี้ยอันนี้ผมยังก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่า
เขาต้องการอุณหภูมิ
เหตุผลอะไรใช่ครับ
นะอย่างของบก บี เอ็ม เนี่ยจมูกมันยังไม่เปิดเลยเมื่อเช้าก็ไม่เปิด
อ่า
ขับนานมากนะกว่าถึงจะเปิดคือเหมือนกับมันไม่เอาลมเข้ามาเลยมันมันต้องการความร้อน
ใช่ครับ
ทั้งทั้งที่เป็น เอ่อถ้าเป็น รถพวกญี่ปุ่นอะไรต่างๆนี่ก็ความร้อนก็ไม่ไม่ไม่เหมือนกับรถยุโรปรถยุโรปนี่เหมือนความร้อนน้ำมันร้อยกว่าป่ะ
ใช่เพราะว่ารถรถญี่ปุ่นส่วนใหญ่อุณหภูมิน้ำอยู่ประมาณแปดสิบกว่าเนาะ
ครับ
แปดสิบกว่าแต่พวกเนี้ยร้อยหมดครับ ร้อยสองร้อยห้าร้อยเงี้ยคือเป็นปกติเลย
ถ้าบกพูดว่าความร้อนเป็นตัวตัวการทำลายความเสื่อมทุกๆอย่างเนี่ยผมพูดอย่างนี้ได้ไหม
มันก็ได้ครับเพราะว่าเนี่ยอย่าง mini ใช่ไหมห้องเครื่องมันมีเล็กอยู่แค่เนี้ยมันระบายไปไหนไม่ได้ครับ
ใช่ อ่า ครับอืมความร้อนทำลายอะไรบ้างหัวฉีด
เนี่ยหัวฉีด
ห้องเผาไหม้
หัวเผาไหม้แล้วก็ไอ้พวกเนี่ยเนี่ยพวก
นะครับ ชิ้นส่วน
พลาสติกทั้งหลายแหล่นะครับ
ครับแล้วเดี๋ยวนี้มันมีอะไรที่เซ็นเซอร์ที่ไปฝังใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ฝังแต่ละจุดแต่ละจุดพวกเซ็นเซอร์พวกนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ประกอบไปด้วยพลาสติก
พลาสติกซีล
อ่า
พวกเนี้ยมันก็จะเสื่อมแข็งไวอะไร
แล้วเซ็นเซอร์พวกนี้ไปต้องไปฝังกับตัวเครื่อง
ใช่ครับ
ไปวัดอะไรบ้างน้ำมันเครื่อง
วัดเซ็นเซอร์ก็มีเพาลูกเบี้ยวนอกจากเนาะเพาลูกเบี้ยวเพาข้อเหวี่ยงนะฮะ
อ่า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 
เพาเบี้ยวเพาข้อเหวี่ยงเซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันเครื่อง อ่าประมาณเนี้ยครับ
ครับผมครับครับ
ก็จะมีมา
อ่ะโอเคครับผมขอบคุณนะครับอันนี้ก็ คุยกับเฮียต้าเรื่องรถนะครับยุโรปนะครับผม สนับสนุนโดยออยเกียร์คุณภาพที่ผ่านการทดสอบอย่างละเอียดช่วยลดอุณหภูมิเกียร์ออโต้ สร้างเสถียรภาพในการใช้งานสนใจติดต่อ ที Auto Shop จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด